ทีนี้เราก็มากลิ้งกันต่อค่ะกับสวกลิ้งในสไตล์ของตัวเอง เช้ามาก็จะพูดติดอ่างหน่อยค่ะ ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ครั้งที่100แล้วค่ะสำหรับสว ปีแรกกับการกลิ้งร่างกายตื่นตัวกับการออกกำลังกายแบบใหม่ ก็เลยได้ผลลัพธ์ที่ดี พอปีที่2กลิ้งบ้างไม่กลิ้งบ้าง ร่างกายก็เลยปรับสมดุลทีนี้ก็อยู่ตัว บวกกับอายุเยอะขึ้น น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตอนแรกน้ำหนัก69 ปีแรกลดได้60 ลดได้ 9 กิโล พอปีที่2 ลดมาได้ 50 กิโลค่ะทุกคน 2 ปีลดได้ 19 กิโล พอมาปีที่3 เริ่มขึ้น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  จนตอนนี้ 62 กิโลแล้วต้องพยายาม ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหาร ช่วงนี้ผลไม้เยอะ ก็เลยสะสมความหวานทีนี้ มันก็เลยไม่ลงค่ะทุกคนก็เลยจะพยายามปรับสมดุลในการกินของตัวเอง ทั้งนี้ทั้งนั้น ในการลดน้ำหนักนะคะทุกคนควบคุมอาหารคือดีที่สุด อย่าไปใช้ตัวช่วย อย่าไปกินยาลดน้ำหนัก ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ